เป็นเรื่องน่าคิดนะครับว่าบางครั้งทำไมคนเราถึงได้ยึดติดกับรูปลักษณ์ภายนอกมากเสียจน บางทีก็อาจจะหลงลืมแก่นแท้ของตัวเองไป วันนี้เราจะมาค้นหาคำตอบผ่านเรื่องราวจากชาดก ที่มีชื่อว่าคังเคยยชาดก ซึ่งเป็นเรื่องราวที่ให้ข้อคิดเกี่ยวกับการหลงตัวเอง และการโอ้อวดได้อย่างน่าสนใจทีเดียวครับ
เรื่องราวทั้งหมดนี้ก็เริ่มต้นขึ้นนะครับที่พระเชตวันมหาวิหาร ซึ่งเป็นสถานที่ที่องค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ท่านได้ประทับอยู่ แล้วก็ทรงแสดงธรรมโปรดเหล่าภิกษุสงฆ์เป็นประจำครับ
ก็หน้าที่วัดพระเชตวันนี้แหละครับ มีภิกษุหนุ่มอยู่สองรูป ท่านบวชเข้ามาในพระพุทธศาสนาแล้ว แต่แทนที่จะมุ่งมั่นในการปฏิบัติธรรม กลับกลายเป็นว่าท่านใช้เวลาในแต่ละวันไปกับการส่องดูเงาตัวเอง ชื่นชมรูปโฉมของตัวเอง แล้วก็คุยกันแต่เรื่องนี้แหละครับ จนเหมือนกับว่าลืมเป้าหมายที่แท้จริงของการบวชไปเสียแล้ว
แล้วความหลงไหลในรูปโฉมของตัวเองเนี่ยนะครับ มันก็ค่อยๆ หนักข้อขึ้นเรื่อยๆ จนวันหนึ่ง จากที่แค่คุยกันเฉยๆ ก็กลายเป็นการโต้เถียงกันอย่างจริงจังเลยทีเดียวครับ ต่างฝ่ายต่างก็ไม่ยอมกัน ยืนกรานว่าตัวเองนี่แหละ รูปงามกว่าอีกฝ่ายหนึ่ง พอเถียงกันไปเถียงกันมาก็ไม่มีใครยอมใครใช่ไหมครับ ทีนี้ทั้งสองก็เลยตัดสินใจว่า เอาต้องหาคนกลางมาตัดสินให้มันรู้เรื่องรู้ราวไปเลย แล้วในจังหวะนั้นเองครับ สายตาของทั้งสองรูป ก็เหลือบไปเห็นพระเถระ ก็คือพระผู้ใหญ่รูปหนึ่งกำลังนั่งอยู่อย่างสงบ ด้วยความที่ต่างคนต่างก็มั่นใจว่า พระเถระต้องเข้าข้างตัวเองแน่ๆ ก็เลยรีบพากันเดินเข้าไปหา เพื่อขอให้ท่านช่วยตัดสินให้ ภิกษุหนุ่มรูปหนึ่งก็เลยเอ่ยปากถามขึ้นมาครับว่า ท่านขอรับ ระหว่างพวกกระผมสองรูปนี้ ใครกันที่ดูดีกว่ากันขอรับ พระเถระก็มองภิกษุทั้งสองด้วยแววตาที่สงบนิ่ง แล้วท่านก็ตอบกลับไปเรียบๆว่า อาตมานี่แหละ งามกว่าเธอทั้งสองคนซะอีก
พอได้ยินคำตอบแบบนั้นที่ไม่คาดคิดมาก่อน ภิกษุหนุ่มทั้งสองก็ถึงกับพูดไม่ออกเลยครับ ความหวังที่จะได้รับคำชมเนี่ย มันหายวับไปกับตาเลย ความรู้สึกผิดหวัง มันก็เลยแปลเปลี่ยนเป็นความโกรธ รู้สึกว่าพระเถระทำไมตอบไม่ตรงคำถามแบบนี้ ก็เลยพากันกล่าววาจาดูหมิ่นท่าน แล้วก็พากันเดินหนีไปอย่างหัวเสียเลยครับ
แต่ว่าเรื่องราวมันยังไม่จบลงแค่นั้นนะครับ เหตุการณ์ในวันนั้นเนี่ยกลายเป็นเรื่องที่ถูกพูดถึงกันไปทั่วทั้งวัดเลย ว่าพระเถระผู้ใหญ่ได้ใช้วิธีที่ชาญฉลาด สั่งสอนภิกษุหนุ่มที่หลงในรูปโฉมของตัวเอง จนต้องเสียหน้ากลับไป แล้ววันหนึ่งครับ เมื่อพระพุทธองค์ทรงทราบเรื่องที่เหล่าภิกษุคุยกัน พระองค์ก็ได้ตรัสความจริงที่น่าทึ่งออกมาว่า การกระทำของภิกษุหนุ่มทั้งสองนี้ มันไม่ใช่เรื่องที่เพิ่งจะเกิดขึ้นเป็นครั้งแรก แต่เป็นสิ่งที่พวกเขาเคยทำมาแล้วในอดีตชาติ จากนั้นพระองค์จึงได้ส่งเล่านิทานชาดกเรื่องหนึ่งให้ฟังครับ กาละครั้งหนึ่งนานมาแล้ว ในสมัยที่พระเจ้าพรหมทัตทรงครองราชสมบัติอยู่ที่กรุงพาราณสี เรื่องราวที่คล้ายคลึงกันนี้ก็ได้เกิดขึ้นอีกครั้งหนึ่ง
ในครั้งนั้นนะครับ มีปลาอยู่สองตัว ตัวหนึ่งเนี่ยอาศัยอยู่ในแม่น้ำคงคาที่กว้างใหญ่ ส่วนอีกตัวหนึ่งก็อาศัยอยู่ในแม่น้ำยมุนา แล้ววันหนึ่ง ปลาทั้งสองก็ได้โคจรมาพบกันโดยบังเอิญ ตรงจุดที่แม่น้ำทั้งสองสายไหลมาบรรจบกันพอดี แล้วก็เหมือนกับว่าประวัติศาสตร์มันซ้ำรอยเลยครับ พอปลาสองตัวนี้เจอกัน แทนที่จะทักทายกันฉันมิตร กลับกลายเป็นว่าต่างฝ่ายต่างก็เริ่มโอ้อวดความงามของตัวเอง ยืนยันว่าตัวเองเนี่ยสวยกว่า จึงกลายเป็นการโต้เถียงกันยกใหญ่ ขณะที่ปลาทั้งสองกำลังเถียงกันอย่างไม่มีใครยอมใครอยู่นั่นเอง ก็ได้มีสัตว์อีกตัวหนึ่งโผล่ขึ้นมาครับ ซึ่งสัตว์ตัวนี้แหละที่จะเข้ามาเป็นผู้ตัดสินในครั้งนี้ เมื่อเถียงกันไปก็ไม่รู้จะจบยังไง ปลาทั้งสองก็เลยมองหาคนกลาง แล้วก็ไปเห็นเต่าตัวหนึ่งอยู่แถวนั้นพอดี ด้วยความที่คิดว่าเต่าน่าจะรู้ดี ก็เลยว่ายเข้าไปหา แล้วก็ถามว่า ท่านเต่า ท่านช่วยตัดสินให้ทีสิว่า ระหว่างเราสองตัวเนี่ย ใครกันแน่ที่สวยกว่ากัน เต่าพอได้ฟังคำถามจบ ก็มองปลาทั้งสอง แล้วก็ตอบกลับไปว่า อืม เต่าทั้งสองก็สวยดีอยู่หรอกนะ แต่ถ้าจะให้พูดจริง ๆ แล้วแล้วก็ เรานี่สิ สวยกว่าพวกเจ้าทั้งสองแบบเทียบกันไม่ติดเลย ว่าแล้วเต่าก็เริ่มบรรยายถึงความงดงามสมบูรณ์แบบของกระดองและรูปร่างของตัวเอง ให้ฟังอย่างยืดยาวเลยครับ ปลาทั้งสองพอได้ยินแบบนั้นก็โกรธมากเลยครับ โกรธที่เต่าไม่ยอมตอบคำถาม แต่กลับมาโอ้อวดตัวเองซะอย่างนั้น ด้วยความโมโห พวกมันก็เลยพ่นน้ำใส่เต่า ก่อนจะแยกย้ายกันว่ายกลับถิ่นของตัวเองไป เมื่อพระพุทธองค์ทรงเล่าเรื่องราวในอดีตชาติจบลง ก็ถึงเวลาที่พระองค์จะทรงเฉลยความจริงทั้งหมด เพื่อให้เหล่าภิกษุได้เข้าใจถึงความเชื่อมโยงของเรื่องราวที่น่าทึ่งนี้ครับ พระองค์ทรงประชุมชาดกกล่าวว่าปลาสองตัวที่มัวเมาโอ้อวดความงามของตัวเองในอดีตชาตินั้น ก็ได้กลับชาติมาเกิดเป็นภิกษุหนุ่มสองรูปนี้นี่เอง ส่วนเต่าที่โอ้อวดตัวเองยิ่งกว่าก็คือ พระเถระชรารูปนั้น และรุกขเทวดาที่เฝ้ามองเหตุการณ์ทั้งหมดในวันนั้น ก็ไม่ใช่ใครอื่นเลยครับ ก็คือองค์พระตถาคตในชาตินี้นั่นเอง จากเรื่องราวทั้งหมดที่เราได้รับฟังกันมานี้ก็ได้มอบบทเรียนที่ล้ำค่า เกี่ยวกับความหมายที่แท้จริงของคำว่าความงามนะครับ ชาดกเรื่องนี้สอนให้เรารู้ว่าการหลงไหลโอ้อวดในรูปโฉมหรือคุณสมบัติภายนอก มันมีแต่จะนำไปสู่ความขัดแย้งและความไม่สบายใจ ความงามที่แท้จริง มันไม่ได้อยู่ที่รูปร่างหน้าตา แต่อยู่ที่ความอ่อนน้อมถ่อมตน อยู่ที่ปัญญาและความสงบในจิตใจ คนที่รู้จักอ่อนน้อมย่อมเป็นผู้ที่สูงส่งกว่าคนที่ชอบโอ้อวดตัวเองอยู่เสมอครับ เรื่องราวนี้จึงฝากคำถามที่น่าคิดไว้ให้เราทุกคนนะครับว่า ในชีวิตของเราเองมีครั้งไหนบ้าง ที่เราอาจจะเผลอไปให้ความสำคัญกับเปลือกนอก จนมองข้ามคุณค่าที่แท้จริงที่อยู่ข้างในไปสำหรับวันนี้ก็ขอขอบคุณสำหรับการติดตามนะครับ แล้วกลับมาพบกับเรื่องราวดีๆจากชาดกได้ใหม่ในตอนต่อไป สวัสดีครับ